Hey yo what's up ก็ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel BBQ GAMER อีกครั้งนะครับ คลิปนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Pokemon Unite นะฮะ และโปเกมอนที่ผมจะนำมาเล่นให้ทุกคนได้ดูกันเนี่ย นั่นก็คือ Mewtwo แล้วก็เป็นร่างของ Mega Mewtwo X นั่นเองนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเล่นเบื้องต้นให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เล่นแล้วก็ยังไม่รู้ความสามารถของตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอเคก็จัดกันมาเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปยืนเลนบนบ้างดีกว่านะฮะ ตัวนี้ก็เป็นสาย All Rounder นะครับ มีการโจมตีเป็นระยะประชิดนะ คลิปนี้ผมก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ทดสอบนะครับ ก็เจบอทเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะฮะ เซิร์ฟนี้คนเล่นน้อยครับผม คลิปนี้ผมตั้งใจจะแนะนำวิธีการเล่นให้กับผู้เล่นที่ยังเล่นไม่เป็นนะครับ โอเคครับ เรามาลุยกัน การโจมตีปกติก็จะเป็นการเพิ่ม Mega Gauge ให้กับเรานะฮะ แต่ว่ามีข้อแม้ว่าเราต้องโจมตีมอนฝ่ายตรงข้าม ถ้า Confusion ก็จะเป็นการ stun ศัตรูแล้วก็สร้าง damage แบบนี้นะครับ ยิงไปสร้าง damage แล้วก็ stun นั่นเอง แบบนี้ฮะ ปึ้ม การโจมตีเนี่ยถ้าเกิดว่า Mega Gauge ของเราเพิ่มขึ้นนะฮะ damage มันก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆ ค่า Defense SP Defense มันก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆด้วยนะครับ ส่วนถ้า Barrier เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่ม Barrier เพิ่มโล่เอฟเฟกต์โล่ให้กับเรา แล้วก็ระหว่างนี้เราจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ เก็บ stack ผมไม่ได้เอา item เก็บ stack มานะ จัดการไอเทลก่อน โอ้โห เพื่อนระบุฮะ ปึ้ง stun ไป ไนเทลอีกตัวหนึ่งจัดการมาดิ ปล่อยไว้ทำไมล่ะ เราจะกลายร่างได้ต่อเมื่อเราเลเวล5นะฮะ ถึงแม้เกียรติเต็มแล้วเราก็ยังไม่สามารถกลายร่างได้นี่ครับ เลเวล5ก็แปลงร่างมาเลยครับ โจมตีเร็วมากเลเวล5นะฮะ ครั้งที่3เนี่ย มันจะเป็นการพุ่งใส่ศัตรูด้วย ปึ้ม เฮ้ย มันพุ่งตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะ โอ้โห โจมตีไม่โดนอีกระยะไกลมาก เมื่อเราเลเวล5แล้วนะครับ การโจมตีปกติของเราทั้งร่างมิวทูแล้วก็ เมกามิวทูเนี่ย มันจะฟื้นฟู HP ให้กับเรานะฮะ ฟื้นฟูตลอดนะครับ บางทีมันจะไม่โชว์ให้เราเห็นตัวเลขนะ ก็สังเกตดูครับเลือดผมแทบจะไม่ลดเลยนะ เนี่ยโดนโจมตีอยู่นะฮะ โจมตีกลับก็ฟื้นฟูให้ครับ กลายร่างเรียบร้อยครับ เฮ้ย การโจมตีปกติเนี่ยมันพุ่งใส่ศัตรูทั้งหมดเลยนะ ครั้งที่3ไม่พุ่ง โอเค ครั้งที่3ไม่พุ่งนะฮะ ครั้งที่1ครั้งที่2เนี่ยพุ่งใส่ครับ อัพ Recover มา Future Sight ก็จะเป็นการ ดึงศัตรูเข้ามาแบบนี้เลยนะครับ ปุ๊บ stun แล้วก็สร้าง damage นะ จากนั้นก็จะติดสถานะ slow แล้วก็เมื่อครบระยะเวลาเนี่ยมันก็จะสร้าง damage อีกรอบหนึ่งนะครับ โอ้โอ ดึงมา stun สร้าง damage ไป ห่วงจะแตกแล้วนะฮะ ลองใช้ใส่มอนป่าตัวนี้ดูครับ ยิง stun ครับ ระหว่างนี้เนี่ยมันจะติดสถานะ slow อยู่นะ แล้วก็เมื่อครบระยะเวลามันก็จะติดทำ damage อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ Recover ก็จะสร้างเอฟเฟกต์โล่สีม่วงๆให้กับเรา ระหว่างนี้ถ้าเกิดว่าเราโดนโจมตีเนี่ยเลือดเราจะไม่ลดนะครับ เลือดมันจะเพิ่มแทน เดี๋ยวผมลองใช้ใส่พวกนกตัวนี้ดูนะฮะ นี่เลือดไม่ลดนะฮะ มันจะเหมือนกับว่าฟื้นฟู HP ให้กับเราอะ ปุ๊บ เรียบร้อย ต่อยรัวๆ พุ่งต่อยอย่างเดียวนะครับผม เดินหนีไม่ได้เลยนะ เดินหนีห่างมันพุ่งเข้าไปอะ ปุ๊บ ปุ๊บ ครั้งที่3จะไม่พุ่ง โอเค การใช้ Unite Move ก็จะเป็นการยิงพลังจิตใส่มอนฝ่ายตรงข้ามเนี่ย มอนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ทุกตัวเลยนะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนใน map นะฮะ เราจะเห็นมอนตัวนั้นหรือไม่เห็นก็ตามครับผม มันก็จะยิงแบบนี้เลยครับ ปึ้ม มันก็จะสร้าง damage ลดค่า defense แล้วก็ทำให้ติด stun นะฮะ ในระยะที่กำหนดเนี่ย มันก็จะเกิด damage ด้วยนะครับ ตัวที่อยู่ใกล้ๆก็จะโดน damage ไปด้วยเช่นกันนะฮะ มาดึงมา จะกลายร่างละ จะกลายร่างแล้ว มา เลือดเราไม่ลด เก็บ4ไปดิ อย่างโหด <laughs> เพิ่มเลือดก่อน เอายืนงงในดงมอน โอ้โห นิดเดียวจะได้แล้ว นี่ครับ เลือดเพิ่มรัวๆเลยนะ ผมเอา item ดูดเลือดมาด้วยนะครับ item ที่ฟื้น HP เวลาเราโจมตีปกติอะ เอามาเสริมกับความสามารถติดตัวได้เป็นอย่างดีเลยนะฮะ เดี๋ยวเราลองบวกขาห่วงดูสิ เลือดแทบไม่ลดเลยฮะ ดึงมาไปไหนอะติดคริบ่อยด้วยครับ ติดคริบ่อยแล้วก็แรงด้วย โจมตีรัวมากเลย สำหรับใครที่ชอบสายออราเดอร์ผมว่าน่าจะถูกใจตัวนี้นะฮะ แต่มันมีข้อเสียตรงที่ ไอการกลายร่างมันไม่สามารถเลือกช่วงเวลาได้นะครับ ถ้าเกิดเต็มก็กลายร่างให้เราเลยนะฮะ อุ้ยหนืดหนืดหนืดคือมันฟื้น HP รัวๆ ระหว่างที่เรากลายร่างเราก็จะไม่หยุดนิ่งด้วยนะครับ ดังก็ดังต่อได้ โจมตีก็โจมตีต่อไปเลยนะฮะ ใช้ Recover ไปวิ่งเร็วนะครับ แล้วก็บวกสถานะเกาะมา โจมตีมาดิเลือดไม่ลด เลือดไม่ลดว่ะเลือดมีแต่เพิ่ม อย่างโหด ตอนนี้เนี่ยมันยัง OP อยู่นะครับถ้าเกิดว่าเข้าเซิร์ฟจริงมาผมว่าน่าจะโดน nerf นะ ทั้ง2สายเลยไม่ว่าจะ Mega X หรือว่า Mega Y นะฮะ ยิงไป ปึ้มเรียบร้อย โดน damage หมดเลยแล้วก็จะเปิด map หมดเลยนะฮะ ระเบิดตุ่ม ไปแล้วครับ คาร์ดิโวครับ ได้ข่าวว่าเจ๋งเหรอ ใช้กับไอเทมโจมตีเร็วแล้วก็เพิ่มเลือดเนี่ยเรียกได้ว่าตายยากมากๆเลยนะ ฟื้น HP กันเร็วๆอ่ะรัวๆดูดิ เลือดแทบไม่ลด โอ้โหเอ้า มันตายแล้ว เลือดเราแทบไม่ลดอ่ะ แต่ก็อย่าให้โดน CC แล้วกันนะครับต้องพกไอเทม full heal ไว้นะ ถ้าเกิดว่าโดน CC ก็มีโอกาสตายได้เหมือนกันเพราะว่าเราไม่สามารถโจมตีได้นั่นเองนะฮะโจมตีไม่ได้ก็เท่ากับว่าฟื้นฟู HP ไม่ได้ มีแต่เลือดเพิ่ม โดนโจมตีเลือดเพิ่มอย่างเดียว ถ้าอยู่ในมูฟเนี่ยถ้าเกิดว่าตัวไหนมันวิ่งอยู่นะครับมีโอกาสที่มันจะหลบได้ค่อนข้างสูงนะ ดูดิกบใช้ Unite มาแล้วก็ผมใช้ท่า ไอ้เพิ่มเกราะพอดีนะครับ recover เนี่ย ทำให้เลือดของเราไม่ลดเลยนะฮะ ถ้าเกราะหมดมันก็จะฟื้นฟู HP ให้กับเราส่วนหนึ่งด้วยนะดังไปครับเก็บ Unite มา ปึ้ม ตอนกลายร่างอะโจมตีปกติโคตรไวนะครับ ระเบิดเรียบร้อยกลายร่างมาแล้ว ไม่มีตัวไหนมาให้โจมตีเลยโอ้โหอุตส่าห์กลายร่างแล้ว ดึงมา นี่ เรียบร้อย ดึงมา ผมว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเราเอาไอเทมใส่คลิไปก็น่าจะดีอยู่นะ อ่ะทารอนเฟรมมาเข้ามาบวกกัน เฮ้ยฝ่ายเราคลองอยู่ เย่ ได้เลคอซ่าไปเรียบร้อยครับ ง่ายๆบอทมันไม่มาแย่งนะฮะ โอเคลักษณะการเล่นต่างๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เล่นไม่ยากนะ ยิงมูฟอัดไปแล้วก็โจมตีอย่างเดียวนะฮะ เลือดไม่ลดเลยครับ ได้เกาะไลกอซ่ามาอีกนะ เลือดไม่ต้องลดกันเลยทีเดียว นี่เห็นไหมครับ เวลาเรากลายร่างแล้วเนี่ย เรายังสามารถวาร์ปกลับฐานได้นะ มันไม่โดนขัดนะ เฮ้ย มาดิครับ ไปไหนมานี่ก่อน คุยกันก่อน ยังคุยไม่รู้เรื่อง กลายร่างแล้ว โจมตีรัวๆ แล้วก็โดนระเบิดจาก Future Sight ไป บึ้ม เล่นเป็นสายดูดเลือด สายโจมตีเร็ว หรือว่าสายคริก็ได้นะครับ มันจะสามารถผสมกันได้2อย่างอะ ต้องเลือกไอเทมเอานะฮะ ไอเทมกับเหรียญพวกนี้นะ มา ขอโจมตีหน่อยเหอะ ไปไหนมาก่อน ไป เหาะเร็วไป ปึ้ม จบเรียบร้อยครับผม มาดู damage กันบ้างนะฮะ จัดไป 29 ตัว assist ไป 5 damage เท่าไหร่ 120,000 ครับผม จัดได้ว่าตัวนี้ damage ก็ค่อนข้างที่จะแรงอยู่พอสมควรนะครับ การโจมตีก็ไวด้วยนะ เดี๋ยวผมก็จะเอาไปเล่นอีกสายหนึ่งนะ ไอเทมต่างๆก็จัดไปตามนี้เลย เราจะไปยืนเลนบนเน้นเก็บ stack นะครับผม สายนี้ก็จะเป็น moveset ที่ 2 แล้วก็จะเล่นเป็นสายคลีคอนนะฮะ ผมลืมบอกไปว่าถ้าเกิดว่าเรากลายร่างเป็นร่าง Mega เนี่ย ค่าสถานะต่างๆมันจะเพิ่มมากขึ้นแล้ว แล้วก็เรายังวิ่งไวมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะฮะ ลืมบอกไปนะ ยิ่งเกรด Mega เพิ่มมากเท่าไหร่เนี่ย damage มันก็จะยิ่งแรงขึ้นมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ค่า Defense SP Defense ต่างๆก็มากขึ้นด้วยนะฮะ ถอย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  แล้ววิกลี่มันจะไปบวกทำไมวะเนี่ย โอ้โอแอปโซมา โอ้โห ติดคริสีขาวเลยว่ะ ทะลุเกราะ สวยครับ มา ใส่สไตล์นะครับ กลายร่างเรียบร้อยแล้วนะ อีวี่เหรอครับ ซินวิออนเหรอครับ ได้หมดแต่สดชื่นนะฮะ โอเค Side Strike ก็จะเป็นการยิงพลังจิตใส่เป้าหมายอย่างต่อเนื่องนะครับ สร้าง damage แล้วก็ระหว่างนี้เป้าหมายก็จะติดสถานะ slow ด้วย และ damage ที่เราได้รับระหว่างการยิงเนี่ย มันจะเบาลงด้วยนะฮะ เมื่อยิงเสร็จนะ ก็จะยิงครั้งหนึ่ง ครั้งสุดท้ายครั้งที่2เนี่ย มันก็จะทำให้ศัตรูลอยขึ้นแบบนี้นะครับ ปึ๊บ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  ปึ้ม แบบนี้เลยครับ ท่า teleport ก็เป็นท่า teleport นะ เราก็จะ teleport ไปยังจุดที่เลือกแบบนี้นะ damage ก็จะแรงขึ้นแล้วก็จะเคลื่อนที่ไวขึ้นชั่วขณะด้วยครับ ศัตรูที่โดน ยิงครั้งที่2เนี่ย มันจะลอยขึ้นหมดทุกตัวเลยนะ ที่อยู่ใกล้เคียงอ่ะ โอเค ยิงไป เวลาเรายิงแล้วเนี่ย ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนนะครับ มันก็จะสามารถยิงบอลลูกที่2ได้แบบต่อเนื่องเลยนะครับ กลายร่างเรียบร้อย ไปฮะ วิ่งเร็วขึ้น โอ้โห ติดบูทกันรัวๆครับ เก็บเบอร์รี่ก็ได้บูทมา ปึ้ม ฟุบ มา เนี่ยเดี๋ยวผมใช้ไซสไตล์ใส่นกดูนะฮะ ปึ้ม ลอยขึ้นหมดเลยครับ เป้าหมายที่อยู่ใกล้เคียง ตัวที่เรายิงอยู่นะ ส่วนอื่นๆก็เหมือนเดิมครับผม ถ้าอยู่ใน move ก็ยังเหมือนเดิม ยิงใส่เป้าหมายทั้ง map เลยนะ เป้าหมายที่โดนก็จะติดสถานะ stun แล้วก็โดน damage แบบนี้นะฮะ เอาห่วงให้แหกก่อน เดี๋ยวเราไปเอาโรตอม ไม่ใช่โรตอม เอริคิ ติดคริ เราจัด item คริมาว่ะพวก นี่ ระหว่างเราใช้ Side Strike เนี่ย เราสามารถ teleport ได้นะฮะ เนี่ย ปึ้ม damage การยิงที่2 ครั้งที่2เนี่ย ของท่า Side Strike นะครับ ถ้าเกิดว่าเรายิ่งอยู่ห่างศัตรูมากเท่าไหร่นะ damage ก็จะยิ่งแรงขึ้นครับ ปึ้ม 1089 ถ้าอยู่ระยะใกล้ damage เท่าไหร่ดูสิ 908 โอเค teleport ตีเร็ว ตีเร็วตีแรง อย่าให้เราได้ teleport สายนี้มันจะ teleport ได้แค่ครั้งเดียวนะฮะ แล้วก็จะติด cooldown นะ ปึ้ม Side Strike เนี่ยระยะมันค่อนข้างใกล้นะครับ โอ้โห มัน ชิงห่วงแตกก่อนนะ ดังไม่ทันนะ ไป วิ่งเร็วกัน เฮ้ย ใครโจมตี ปุ๊บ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  ปุ้ม ไอตัวนี้มันคือเหยื่อ หายตัวมาแล้วก็ ต่อยไปอีกที เนี่ยระยะมันค่อนข้างใกล้นะครับ แต่ถ้าเราใช้โดนแล้วเนี่ย มันจะโดนต่อเนื่องนะครับ ปุ้ม โอ้ย หนีดูดไปดิ มา 2 ตัวก็มา ปุ้ม อัดลูกบอลใส่หน้าแหก กลายร่างมาแล้วพวก ปิกาจู ชุดเดียวอยู่ครับ เลื่อนไม่เต็มหลอดชุดเดียวอยู่นะ โจมตีเร็ว โจมตีแรงไป สายนี้มันจะบวกอัตราการติด critical เยอะด้วยนะฮะ รวมกับไอเทมของเราอะ คิดคริรัวครับทุกคน 1,600 โอ้ my gosh โอ้ ดูดิ โอ้ ที่กระจายครับผม ใส่หัวเลยทีเดียว โหดอะไรเบอร์นั้น ปึ้ม ต่อยต่อย อัดรัวๆโอ้โห แป๊บเดียวตาย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย แป๊บเดียวตายหมดแล้ว damage จะโหดไปไหน อ่ะ teleport หนีครับ โอ้โห ชิลมากเลย กายร่างก็วิ่งเร็ว teleport แล้วก็ยังได้ ค่าสถานะวิ่งเร็วมาอีก แอปโซ มาตรงนี้ก็เจอดิครับ ทะลวงหลัง มันสามารถทะลวงหลังได้เลยนะ teleport เข้าไปอ่ะ อย่างโกง ปึ้ม หมดตี้ เก็บ5หมดตี้ คิวบอร์ดกระจายเก็บ5ไปดีครับ ฟุบ วิ่งเร็วมาแล้ว อ้าว มัน reset ไปแล้วครับ นกมันหายนะช่วง 30 วินาทีสุดท้ายก่อนเลควาซ่าเกิด นกตรงกลางมันจะหายไปครับ เอา buff ก่อน เฮ้ย มันไปข้างล่าง ทันไหม เพื่อนกันหน่อย ปึ้ม เรียบร้อย ข้างบนก็มา มา จัดเลกวาซ่าเลยครับ โอ้ย มันอยู่ข้างบนกัน เรียบร้อยดิ ไปบวกดีกว่าวะ กลับฐานดีกว่า รอมันมา เฮ้ย ห่วงยังไม่แตก ปึ้ม โอ้ย เก็บเลเวลสบายใจกันเลยนะ ได้ buff เลกวาซ่ามา damage ก็ยิ่งแรงเข้าไปอีกนะฮะ วิ่งเร็วมาก ดูดิ วิ่งเร็วมาก ปุ๊บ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  อยู่ในฐานด้วยแหละ เพิ่ม speed ให้เราอะ ต่อย อุ้ย เอเดกอสอะครับ โล่เยอะเหรอ คลิไป 2,000 น่ะ จุกเลยอะ เอเดกอส ไป เรียนต่อ ตาย กลายร่างแล้วพวก อย่างโหด damage อย่างโหด ต่อยคลิรัวๆ damage ก็แรง nerf เหอะ ได้โปรด nerf เหอะ OP ขนาดนี้ nerf ไปเลย อย่าให้เป็นซาเชียน2แล้วกันนะฮะ จะได้อยู่ไหนละ เอาอยู่ไหนก่อน ยิง ปึ้ม ปึ้ม stun หมู่ดูดีครับ stun หมู่ด้วยนะ โดนรุมไปยิงบอลพลังจิตใส่นะครับ ลอยหมดทุกตัว โอเค เกมนี้ kill ไป 37 ตัว ไม่ต้องพูดถึง damage 200,000 ครับ kill bot สบายใจไปเลยเป็นไงล่ะ จบกันไปเรียบร้อยสำหรับการเล่น Mega Mewtwo X นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสาย All Rounder มีการโจมตีระยะใกล้ที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงอยู่พอสมควรเลยนะครับ การโจมตีเนี่ยจะติด critical บ่อยด้วยนะฮะ crit แต่ละทีก็ขี้แตกขี้แตนกันเลยทีเดียวนะฮะ จากที่ผมดูนะตอนนี้ damage มันแรงแบบ OP มากๆ OP จัดเลยนะครับโจมตีไม่กี่ทีฝั่งตรงข้ามก็ไปเกิดกันหมดแล้วนะฮะถ้าเกิดว่ามันเข้ามาในเซิร์ฟจริงเนี่ยผมคิดว่าน่าจะโดน nerf เรื่อง damage ลงนะครับ OP เกินไปขนาดนี้เนี่ยไม่ต่างกับซาเชียนตอนเข้ามาใหม่ๆเลยก็ว่าได้นะครับผมและผมคิดว่าหลายๆคนที่เล่นไม่เป็นนะครับได้ดูคลิปนี้แล้วเนี่ยก็น่าจะพอเข้าใจขึ้นบ้างไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์และก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับผมคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะแล้วเราค่อยมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ครับ ครับ